กแล้วมันน่าจะไม่แจกให้นะดูทรงละ ดูจากทรงพระรัตนตรัยเออดอกนี้มาอยู่พันสองหูแตกนิดเดียวเข้าโคตรเยอะเออสวยจัดมาดิสี่พันสามบาทเอโอ้โหเอเรียบร้อยดอกนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมนะเออวันนี้ก็มาเจอกับนาคินอีกตามเคยนะเพื่อนนะเออวันนี้มันก็เจอกันในเกมอาแปะนะนะ เอาทุนไปแค่ แปดพัน บาทนะเพื่อนนะจัดไป สองพัน บาทดีกว่าเนาะเนาะวันนี้เราจะหมุน ยี่สิบคูณยี่สิบให้เพื่อนๆดูนะแต่ไม่รู้จะใจถึงหรือเปล่านะนะไป ประเดิมกันไปก่อนเออดอกแรกเข้าแล้วว่ะเพื่อนๆว่ามายังไงต่อหมุนติ้ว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  break stop เออสวยสวยจัดสวยจัดสิบสองแล้วคูณสิบสองแล้วเพื่อนมารอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหนึกว่าจะไปแล้วนะเพื่อนนะเออนึกว่าจะไปแล้วเพื่อนนะ โอ้โหยังได้อยู่เพื่อนยังได้อยู่ นะ มาเอาคูณยี่สิบให้เพื่อนๆดูหน่อยดีกว่า สวยว่ะเพื่อนว่ะเออต้องมาอย่างนี้ดิเปิดคลิปมาอย่างสวยเลยว่ะเพื่อนว่ะเอออย่านะโอ้โหนึกว่าจะตกดำได้ละมาหมุนบนสักหน่อยแล้วกันเพื่อนว่ะ เสียวนะเพื่อนนะใครใครเคยเล่นแล้วเสียวผมปะวันนี้มาเจอกันก็มาอยู่ในค่ายพีโอ้โหเรียบร้อยค่าย พี จี ไงเรียบร้อยเลยโอ้โหเสียดายจัดคูณยี่สิบด้วย ไปจัดเรื่อยๆนะเพื่อนนะจนกว่าจะได้คูณยี่สิบอะ ทั้งสองอะหรือเปล่าวะผมไม่รู้อ่ะผมไม่ใจถ้าใจผมไม่พอผมก็ไม่น่าจะ <laughs> ทำให้นะเพื่อนนะน่าจะเอาแค่ด้านล่างยี่สิบพอนะเพื่อนนะด้านบนก็ประมาณสักสิบสิบสองพอนะเพื่อนนะเออไม่อยากจะใส่สูตรไว้นะ ซื้อทีละสองพันบาทบันเทิงในนี่ไง นี่ไง นี่ไงที่ผมไม่อยากซื้อเพราะอะไรล่ะเพราะแบบนี้ไง ป้าผมนะซื้อสามพันบาทแล้วแบบนี้น่าจะให้แล้วนะเพื่อนนะดูทรงละ มันต้องให้แล้วนะถ้าไม่ให้นะมันจะว่ายังไงแล้วนะ สามรอบดงดำทั้งสามโอ้ยยังมาอยู่ยังมาอยู่แต่มันเปิดประเดิมคือมัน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 ได้ยี่สิบเปิดประเดิมมา เนี่ยตอนแรกไงแต่ไม่รู้ว่ามันจะให้อีกหรือเปล่าคูณยี่สิบอ่ะอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะเพื่อนนะดูเพื่อความบันเทิงนะผมนะ เออก็สำหรับใครที่ชอบนะผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นาคินด้วยนะเพื่อนนะก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะผมนะช่องกำลังโตแล้วเพื่อนนะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้ผมนะนะโอ้โหเรียบร้อยยี่สิบว่ะยี่สิบประเดิมแรกมาผมไม่กดต่อนะเสียวอยู่เหมือนกันนะเพื่อนนะเออมารอดูกันนะเพื่อนว่าว่ายี่สิบกับ แปดหมุนเนี่ยมันจะแตกหรือเปล่านะเพื่อนเออประเดิมมาคิวมาต่อเคมาต่อหรือเปล่าสามโอ้โหไม่ลงว่ะ ยังไงต่อยังไงต่อเออประทัดมาดอกนี้สวยจัดเอาดิโอ้โหเสียดายอีกหกหมุนไปลูกพ่อ เออเรียบร้อยเหลือสี่เหลือห้าหมุนยังไงโอ้โหสี่หมุนว่าไงพ่อ โอ้โหเพื่อนน่าจะเกลือนะน่าจะไม่แตกมันน่าจะไม่แจกให้นะดูทรงละ ดูจากทรงพระรัตนตรัยเออดอกนี้มาอยู่พันสองโหแตกนิดเดียวเข้าโคตรเยอะเออสวยจัดมาดิสี่พันสามบาทเอโอ้โหเอเรียบร้อยดอกนี้สามพันสองว่ะเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยแล้วเพื่อนนะแตกว่ะนึกว่าจะไม่ให้แล้วเพื่อนนะเออ หมุนเท่าไหร่มันก็แตกได้ถ้ามันจะแตกให้นะเพื่อนนะเออมาเจอกันค่าย พี จี นะเพื่อนนะใครอยากตามตามมาเลยนะถ้าใครหมุนยี่สิบคูณยี่สิบได้มาคอมเมนต์บอกผมเลยนะเพื่อนนะก็ เว็บไซต์ของเรานะผมนะมีการแจกเครดิตให้ฟรีๆนะสำหรับสมาชิกใหม่นะครับผมนะช่วงนี้นะผมนะกดลิงก์เข้ามาเล่นได้กดลิงก์เข้ามาตามได้นะผมนะผมเล่นอยู่ค่าย พี จี นะเกมนี้นะนะ คลิปผมหรือว่าช่องผมนะผมนะ จะลงกับ พี จี กับ เอ่อ พี พี นะเพื่อนนะเออใครอยากตามตามมาได้นะเพื่อนนะ มาลองจัดอีกสักหน่อยกันเพื่อนป่ะ ซื้อดอกนี้ไปสัก สองพันมาเพื่อนนะว่าจะแตกหรือเปล่าเพื่อนนะลองหมุนสักทีสองทีเพื่อนถ้าไม่แตกผมก็จะไปแล้วเพราะว่าได้กำไรมาหน่อๆเลยเพื่อนนะกำไรมาเกือบเมื่อกี้ไม่ได้มาสี่หมื่นบาทนะเพื่อนนะเออเอาจัดแล้วทำเป็นเล่นนะเพื่อนนะเออ มาเราลุ้นกันเพื่อนว่าจะได้ยี่สิบอีกต่อหรือเปล่ามันไม่น่าแจกหรือเปล่ายี่สิบไปประเดิมเมื่อกี้มันแตกเยอะอยู่อะ ซื้อไปเท่าไหร่เมื่อกี้สามพันเพื่อนเพื่อนดีนะผมซื้อสามพัน ดีไม่ซื้อสองพันถ้าสองพันน่ามันจะไม่ถึงสามหมื่นนะเพื่อนนะเมื่อกี้นะ เนาะมันแตกนะเออป่ะคูณสิบหกไปแล้วเพื่อนป่ะเออสวยสิบแปดว่าเพื่อนเอาไงต่อดีต่อป่ะคนอย่างผมต้องจัดต่อคูณยี่สิบตลอดมา เออสวยจัดมาดิคูณยี่สิบอีกแล้วอ่ะเพื่อนป่ะผมบอกเลยนะเพื่อนนะคูณยี่สิบแบบนี้นะไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะผมบอกให้กว่าจะได้คลิปแต่ละทียากมาโอ้โหไม่ได้ว่าจะลงดำนะกว่าจะได้คลิปแต่ละทีนะโคตรยากนะเออช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เพื่อนนะเออรถดอกนี้มาพันเก้าสุดเจ็ดเคแถวโอ้โหเคแถวแรกไม่มาเพื่อนว่ะถ้ามาเคเคแถวแรกเมื่อกี้นะน่าจะเอาจัดเลยเพื่อนนะเออ เสียดายจัดเลยว่ะเออ ดอกเมื่อกี้น่าจะบันเทิงอยู่อะ เพื่อนๆน่าจะตกใจแต่เมื่อกี้เป็นตัวเพลงอีกหน่อยนะดีนะตัวเองก็เพลงนะเพื่อนนะไม่ใช่ไม่เพลงนะผมนะตัวเองอะ แต่สุดจัดเลยเมื่อกี้สุดจริงทำเป็นเล่นนะเพื่อนนะ แปะแค่แปดหมุนก็ทำทำมันแตกได้นี่ก็ถือว่าสุดแล้วนะเพื่อนนะเออดวงใครดวงมันเนอร์เพื่อนเนอร์ใครอยากตามก็ใครหมดก็ ก็พักก่อนนะเพื่อนนะอย่าไปเล่นซุยสุร่ายนะเพื่อนนะใช้เงินจริงๆนะผมนะ เอออย่าไปเล่นซุรุ่ยสุร่ายนะผมนะอันตรายนะผมนะค่อยๆเล่นนะหมดก็พอนะได้ก็ได้ก็เลิกแล้วผมนะเออ หอมคมประจำใจเออมาดอกนี้เห็นไหมถ้ามันไม่แตกมันก็ไม่แตกแค่นั้นนะได้กำไรมาหนึ่งพันก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะโอเคคลิปนี้ผมว่าผมจะพอแค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะเออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาก่อนนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะขอบคุณครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับผม